มาครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Dream Match นะครับ เป็น Big Match อีกหนึ่งแมตช์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงนะ Drew McIntyre นะครับปะทะกับ The Game Triple H นะเท่าที่ผมไปหาประวัติมาหรือว่าจำความได้ ประกอบข้อมูลเนี่ยไม่มีประวัติว่าสองคนนี้เคยเจอกันแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ วันนี้เราก็จะทำให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าเป็นเกิดขึ้นในเวอร์ชันเกมแล้วกัน
Royal Rumble winner.
โอเคเรารับบทเป็นดรู
To this day, one of the toughest fighters in W W E.
แม็กอินไตร์ครับ วันนี้จะปะทะกับพี่ลูกเขยนะ สองคนนี้ถ้าจะเจอกันนี่เป็นที่อื่นไม่ได้ครับ
The Scottish
ต้องเป็น WrestleMania
Field,
เท่านั้นนะครับ
Showcase of the Immortals.
ไม่มีกฎกติกาครับแต่ว่าจับกฎ
Who could forget that incredible moment for Drew McIntyre
หรือว่า มีผลแพ้ชนะกันได้ เฉพาะบนเวที
when he won the W W E Championship in the main event of WrestleMania thirty-six.
เท่านั้นนะครับ วันนี้ขอรับบทเป็น
Something tells me the countdown to Claymore
พี่ดรูกันไหมนะฮะ เป็นตัวละครที่
has already begun.
ผมไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่นะ
The Scottish Warrior
แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากเล่นมากๆนะฮะ
for battle.
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพักนะครับ แต่คาดว่าน่าจะกลับมาเร็วๆนี้แหละ
Supreme confidence on the face of the Scottish Warrior.
ให้ดูเปิดตัวกันแบบเต็มๆเลยนะครับคลิปนี้
A man who is ready for battle.
มาและอีกคนหนึ่งนะฮะ The Game Triple H ครับ หนึ่งในมวยปล้ำระดับตำนานของ WWE นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง ชื่อที่
One of the most prolific competitors in W W E history.
ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
Without question, a man who has exhibited
สร้างประวัติศาสตร์มากมายให้กับวงการมวยปล้ำและก็
over twenty-five
ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ครับ
in sports entertainment.
ปัจจุบันก็
And that dominance
วางบูธไปเป็นที่เรียบร้อย ครับ
before our very eyes tonight.
ไปอยู่ เป็นส่วนของผู้บริหารนะครับ หัวหน้าทีมเขียนบท เรียกว่าเป็นบอสครับ เป็นบอส
And his opponent,
อันนี้บอสพอของจริง
representing from Greenwich, Connecticut, weighing in at two hundred
พอ Triple H Levesque ครับ
fifty-five pounds,
นี่
King Triple
ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถึงแม้ว่าผมไม่ได้เป็นเมนในตอนที่เขายังปล้ำอยู่นะครับ แต่ก็เป็น
WrestleMania wins, Undertaker,
หนึ่งในคาแรคเตอร์ที่ชอบมากๆนะครับ
and
ยิ่งเลวยิ่งชอบเลย
Triple H has defeated Booker T, Randy Orton, and Batista
พอผันตัวมาเป็นคนดีในช่วง
at WrestleMania.
ปี สองพันแปด
Yeah, get this, second only to Hulk Hogan in main event, show closing
สองพันเก้า อะไรอย่างนี้ก็จืดๆบ้างครับ ตอนเป็นตัวร้าย ยิ่งตอนอยู่นำทีม Evolution นี่
WrestleMania matches. Because on this stage is where Triple H is his most cerebral, his most brutal, at the Showcase of Immortals.
โคตร ตึง นี่ ท่าพ่นน้ำท่าประจำตัวครับ เด็ก เก้าสิบ ทุกคนแม่งต้องเคยเอาไปพ่นในห้องน้ำ คนดูมีทั้งโห่มีทั้งเชียร์นะครับ ปนๆกันไป
W W E Universe on its feet for the game. Deservedly so.
อ่าคนเชียร์เสียงเชียร์ Triple H มากกว่าครับ มา เริ่มปล้ำครับ กรรมการสั่น ระฆังแล้ว Triple H เข้า
Rings the bell and just look at Triple H, clearly determined and ready for action.
มา clothesline ก่อน เลย เฮ้ย
Of course, Triple H is one of the most calculating, methodical superstars in the history of sports entertainment.
ไม่ ทันตั้งตัวครับเหวี่ยงอัดเจอถีบสกัด ไม่ วิ่งเข้าไป clothesline ได้เหมือน กัน
Always has a game plan, always has the gears spinning in his head, and tonight should be no different.
เป็นเหมือน กันนะพี่ แ ค่ clothesline เอาเจอเข่ากระแทกครับ โดนต่อย
But let's take some time to discuss the warrior in the ring.
เจอศอก มาแล้วก็กระแทกครับ
Part of what makes McIntyre exceptional is the raw intensity he brings to the ring.
ไม่ แหมกินกันไม่ลง ครับคู่
You just look at him and you can feel his drive, his motivation to topple every foe that gets in his way.
นี้ นี่จะเป็น dream match ที่ใฝ่ฝัน
I'd go so far as to call Drew McIntyre's determination scary at times.
หรือจะเป็น dream match ที่ฝันสลายครับ ต้องไปลุ้น กัน เอาเอากรรมการ อย่าเพิ่งมายุ่ง
Drew doesn't care what he has to endure
วิ่งเข้าไปปั๊ม
to get the win. He's Here's a cover.
กดเลยมา หนึ่ง
And he manages to kick out at one.
สอง
Just using the adrenaline to stay in the match.
เฮ้ยผมเพิ่ง สังเกตว่าเขาทำแอนิเมชัน
We're no closer to a winner just yet.
คนดูแบบ นับตามครับ ทำมือด้วยหนึ่งสองอะไรอย่างงี้
Looking wobbly in the corner.
นี่เหวี่ยงอัดแล้วก็เจอศอก สกัดครับแหมจะปั๊มสักหน่อย
McIntyre gets met with a response.
โดนรวบจับ กระแทกหลัง
Oh, that hurt right to the kidney.
การปล้ำนี่เป็นแบบ
Golly.
ไม่มีกฎกติกานะครับ ให้สมกับเป็น
Oh, right to a chop block.
คู่ที่รอคอย หน่อย กระแทกที่ เพชรคลานกับคลานวิ่งเข้าไป
Debilitating counter.
clothesline ตก เวที
The way to the floor. This one is heading to the outside, not by choice.
เฮ้ย เดี๋ยว มาขึ้นมา
Hard to come back from that kind of impact. And returning to the ring.
อัดให้น่วมซะก่อน
Sword clothesline. And that definitely wasn't part of Triple H's game plan.
แล้วก็ บิดหน้าบิดหน้า
McIntyre causing damage
กระทืบนี่หัวเม่งๆอย่างนี้
and causing harm.
กระทืบสะใจ
What kind of headspace do you need to be successful in a no disqualification match?
ไปเอา อาวุธครับ เก้าอี้เลย อุปกรณ์ เสริมหลักสูตรขั้นพื้นฐาน
Look at this one, Cole. You can't show any remorse
ตีตีเอ้าตีไม่โดน เจอ clothesline โอ้
going after your opponent full force.
โห อะไรวะพี่ ดู
Anytime you waste second-guessing yourself
เหวี่ยงครับ
is time for your opponent to get their hands on a weapon.
เหวี่ยงข้าม เชือกไป อ่ะทำอะไรบล็อก เจอต่อย
Great counter, impressive ring I Q on display there.
ครับ ต่อยมาดิ มาเอาคอมากระตุกกระ
By the throat into the top rope.
เชือก
Oof.
เป็นไงลูกกระเดือกแทบแตก
Take off.
กระโดดทิ้งขาโอ้โห โดนไม่เต็มนะครับ
Getting out of the ring.
อ่าที่เป็นม้วนกลับอย่างนี้พอดีเลยฮะเหวี่ยงอัดกระโต๊ะผู้
Smart decision here. Shake off the cobwebs away from your opponent.
บรรยาย เล่นงานต่อเอาไปโขกกระโต๊ะผู้บรรยายอีกรอบ ครับแล้วก็ clothesline เจอไม่ได้ครับ
Guys, they are getting way too close for comfort here.
เจอล็อกแล้วก็ฟาด
Yeah, I've seen this before, and it doesn't end well.
โอ้ ที่เบสแก้ท่าโคตรดี อืมต่อย ถีบ หน้าเลย
Oh, what a boot from McIntyre.
คนดูโหครับโห
Oh, boy, to the announce table now.
มา ลือโต๊ะกรรมการไม่ใช่
Oh, yeah, gotta clean that up here.
ลือโต๊ะกรรมการดิ
This is gonna be dangerous.
ลือโต๊ะผู้บรรยายกันดีกว่า
We knew this superstar had a mean streak. We didn't realize
คนดูยังโหไม่เลิกครับถังมาถังมา
that they were downright ruthless.
ถังมาตี
This is the only time anyone gets excited about garbage.
โยนถังใส่
When a steel trash can gets involved with a fight.
Triple H ยังไม่ยอมลุกครับ ตี
Oh, man.
ต
Triple H facing a beatdown.
ี
Drew is looking thrilled with the beating he's putting on.
เป็นไงเป็นไง
And he goes into the ring.
สะใจ ไหม โยนใส่ อีกครับ
Triple H did his homework.
อ่ะกลับ ลงมา เจอ
And he'll leave the ring for this next stretch.
Triple H เข่าเอาหน้ากระแทกกับเข่า
A face buster knee smash.
ครับมึนเลย
That looks painful.
จะกระทืบหลบ ได้ก
Can't quite get him there.
ระแทกสิ
Dominating shoulder tackle.
โอ้โหกระแทกที กระเด็นครับ
Clearly hoping something nefarious is beneath the ring.
มาหลอดไฟ หลอดไฟ นี่ตีด้วยหลอดไฟ ครับ
A light bulb has gone off in this superstar's head.
ให้คนดู
What a dangerous weapon of choice.
มีความสุขวันนี้ เอ้า จะลากไปเจอศอกครับ ศอก กระแทก
Triple H with the counter.
คนดูก็โหที่ไปเหมือนกัน จับ spinebuster ครับ
Buster by the game.
โอ้โหติดแดงเลย กู
Triple H thinking many steps ahead and executing that one perfectly as a result.
ลากคอ แม็กอิน ไตขึ้นมา Triple H ไม่ยอมจะลากไปไหน อืมศอก กระแทก
Elbow puts an end to that.
ไป แกนั่นแหละต้องไป ลากคอ Triple H มา นอนครับ เอาเจอศอก
He retaliates.
Triple H ไม่ยอมนอน เหวี่ยง
Delivered into the barricade.
อัดกระติกันเขาดูต่อยซ้ำ
Punch him in the chest.
แล้วก็เดิน เดินเป๋ไปครับ ไปเอาขวดน้ำมา เฮ้ย ขวดน้ำที่พ่นเมื่อกี้หรือเปล่า จะทุบไม่ได้นี่เจอต่อย
Evading offense.
ต่อยแล้วจัดการจับยกขึ้น ฟาดครับ
Down with a powerbomb.
ไหนขวดน้ำขวดไหน อ้าว ไม่ได้ครับ ไปหยิบถังเฉย เออ ถังก็ถังมา โอ้ย ดูไม่กี่ไรก็เดินเป๋เหมือนกัน น่าหลบหลบหลบ นี่ วิชาหลบ
Oh, devastating boot.
วิชาหลบเลเวล ร้อย
Coming back in the ring.
คนดูยังโหต่อเนื่องครับ เก้าอี้มา กรรมการอย่ามายุ่ง เดี๋ยวจะโดนไม่รู้ตัว
He's about to become the chairman.
มาที่ไปตามขึ้นมานะครับ ลากคอที่อ๋อแสงแฟดอะไรมาเนี่ยเหวี่ยงอัด กับ
Right into that turnbuckle.
เก้าอี้ครับ คนดูเหมือนจะรู้ว่าจะต้องเจอ headbutt
Ooh.
มากด
Looking to end it here. This could be it.
เร็ว หนึ่ง สอง
Shoulder up, shoulder up.
ยัง ครับ
I cannot believe what I'm seeing right now.
โอ้โห
No one can.
แง่ละเพิ่งเริ่มต้นมารอจังหวะเคลมอครับ สามสอง
McIntyre looking to close out this matchup.
หนึ่งแล้วก็เคลมอแล้วกรรมการมึงวิ่งผ่านไปทำไม
Finish things now.
กดครับ
Makes the cover.
หนึ่ง สอง
He's still in this fight.
ยังครับ แหม
Veteran instinct, call it being just that damn good. Triple H is still in this one with that kick out.
แมตช์มัน ยังเดือดไม่พอ ครับ
And now McIntyre's at a loss as his mind races to rethink his attack.
เอาโต๊ะมา โต๊ะนี้ต้องคืนสนอง
That table has only one destiny, and it involves being broken in half.
เอาโต๊ะขึ้นไปครับ โต๊ะแล้วก็ ไม้ลวดหนามวันนี้มีอะไรจะใช้ให้หมด
No, please put that back.
เอา ทิเบสศอกอะไรละศอกอะไรล่ะพี่ศอกอะไร
Rip your face off.
And these competitors are really laying it all on the line here.
แก่ แล้วไปตัดแว่นบ้าง นะนี่เฟี้ยงใส่ครับเฟี้ยงใส่
You can just tell how badly they want it.
หลังแต่แตกครับ Triple H
These are dangerous attacks on their own, but now the damage is exponentially multiplying.
อืมตบ Triple H สวนกลับ เอาเฮ้ยโดน Pedigree เรียบร้อยเลยโอ้โห Pedigree แบบดื้อๆเลยครับ
McIntyre's in dire straits.
เฮ้ยอย่ากดนะพี่ Triple H ก็นอนเหมือนกันครับนอนคู่ครับตอนนี้ แต่เราลุกก่อนครับ Triple H นอนเอา Triple H หลบได้เหมือนกัน
The noise surging through this arena is ridiculous.
พลังหลบเลเวลร้อย เจอเตะ จับบิด neckbreaker
It's the echoes of the universe, and there's the cover.
กดแล้วครับ Triple H หนึ่ง สอง
Kicks out.
ยัง ครับแหมเกือบไป
He still has life.
How have we not
โอ้โห
claimed a winner yet?
เกือบครับเกือบ
You gotta believe that not wanting to feel the agony of defeat is causing this never surrender attitude.
ความโลภเป็นเหตุนี่ไม่ได้ครับแพ้มาหลายแมตช์แล้ววิ่งเข้าไปเอาเจอชาลส์โรบินสันขวางครับนี่บล็อก
Capitalizes against the game.
เจอต่อยไปชาลส์โรบินสันก็วิ่งไปวิ่งมาครับเกะกะนักมวยปล้ำดีเหลือเกิน
Big time move coming up.
อีกหน่อย นี่ อยากให้ WWE ใช้กรรมการแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ไหมใช้คอมพิวเตอร์นับอะไรอย่างนี้แหมไม่ได้ครับกรรมการนี่ถือเป็นสีสันอย่าง ดี
Can't begin to from the top.
เอ้า Triple H กระโดดทุบอะไรครับ
To land.
อุตส่าห์ไปกลางโต๊ะรอไปเขาให้นั่งเขาให้นั่ง
Missed the mark.
ตามคิวเนี่ย
Looking a little out of it up on that turnbuckle.
ซ้อมกันมาเนี่ยเขาให้นั่ง มา
Opponent perched on the top rope, the superstar about to join them, looking for a suplex.
ได้เวลาครับ ได้เวลาเล่นผาดโผน จับ Triple H ยกขึ้น ครับ
Wait, just holding it.
Good Lord, this is impressive.
โอ้โหยก ราคาไว้เลย โชว์ความ แข็งแรงแล้ว
How long is the superstar gonna hold it?
ก็ superplex ลงมาใส่โต๊ะ
What power.
เดือดพอไหมฮะมาคนดูตะโกน this is awesome
Setting up.
สาม สอง หนึ่งแล้วก็ Claymore เต็ม เต็ม
That might be all Drew needs.
ยังยังไม่สาแก่ใจถังมาเดี๋ยวนะทำอะไรดีเอาถังมาโยน ใส่
A rough hit from a thrown trash can. He is looking to do some serious harm.
แกะนวม ครับ คนดูก็ยังโห่ต่อเนื่องนะฮะไม่เชียร์พี่ดรูเลย
The Scottish Warrior staring into his opponent's soul right now, trying to see what they're made of.
วิ่งเข้าไป เอ้าเจอ Triple H จับครับ แล้วก็เวียงเข้าเชือกเด้งที่สองแล้วเด้งที่สามแล้ว
Uh-oh, captured.
จะเอาหน้าโขกกับเข่า
Driven into the knee.
โอ้ย Pedigree ไหม Pedigree ไหมอย่านะพี่อย่าพึ่งนะ เอ้าต่อยครับยังยังยัง
Comes the game!
ต่อย อ่ะจับม้วน กลับ
Triple H doing whatever he wants to do.
reverse ครับ แล้วก็เอาหน้ากระแทกกับเข่าเมื่อกี้โอขึ้นมากูก็ไปกดสี่เหลี่ยมไม่ได้ฮะจะ drop toe hold Triple H จับขาไว้ได้เอาเข่ากระแทกกับพื้นไม่ยอมให้เราแก้ท่านะครับเอาแล้วก็เวียงเข้าเชือกอีกทีหนึ่ง spinebuster แน่กูว่า อ่ะแน่นอนครับ แต่ว่าเรา reverse ทัน
Oh, answered back by any means necessary.
กระแทก กระแทกทีพี่ลูกเขยกระเด็นเลย
Packed crowd on their toes.
มาขอยืดหน่อยชาลส์โร
This is what it is all about.
บินสันนี่เกะกะของจริง วิ่งเข้าไปเอ้า
Now a series of vicious stomped in the turnbuckle.
กระทืบครับ กระทืบ กระทืบ อ่ะ คนดูยังโห่ครับ ลากคอขึ้นมา เอาจะ headbutt โดนต่อยสวน จะเข่าเจอถีบนี่
Stalemate of counters.
แหมโอ้ยแก้กันมันว่ะแมตช์นี้ ตบครับ มาแลกกันดีกว่า Triple H ต่อยบล็อกไม่ได้ครับเอ้า
And forth we go.
ต่างฝ่ายต่างวืดครับ เอ้า Triple H วืดรอบสอง
Look out. It's on now.
แล้ว
Firing with a straight shot there.
วืดรอบ สองเรายังไม่วืดครับ Triple H วืดรอบสาม
Answering back.
เจอ clothesline ดิ
Tripping strikes and refusing to back down.
มา ได้เวลาครับ ปิดบัญชี
McIntyre looking to end this.
สาม สอง หนึ่ง เตรียมตัว Claymore ครับ
Oh, country! I don't care who you are, you can't survive any more of those.
เต็มเต็ม ครับ กดมา ไม่รอครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ
Drew McIntyre wins it.
ดรูแม็กอินไตร์ครับ เป็นฝ่ายชนะ โอ้โห แล้วก็แมตช์ก็ห้าดาวพอดี
The Scottish Warrior, Drew
นี่ครับ พี่ดรูครับ เอ้า จอห์นซีน่ามาว่ะ
Nobody likes a party crasher.
เฮ้ย จอห์นซีน่ามาทำไม
Drew McIntyre
ครับ
is your winner tonight.
มาเฮ้ย อยู่ทางนี้ เอ้า จอห์นซีน่าจับ bear hug ครับ
Cena wins.
โอ้ยเอ้ย โอ้โห ตบยอมแพ้อะไรนี่มันนอกแมตช์แล้ว ซีน่ามาเล่นต่อ เฮ้ย ผิดฝาผิดตัวหมด
What's the meaning of this?
จัดการ Sunset Flip Powerbomb ครับ
Sunset flip powerbomb. It doesn't get more hard-headed than this.
ไม่ได้ฮะ นี่ drop toe hold
He's refusing to let cooler heads prevail now.
ซีน่า มึงมา ทำไม
Wasn't prepared for this, but is ready to fight.
ชี้ ชี้ซีน่าบอกชี้อะไรกูยืนอยู่นี่แล้ว ต่อย
John Cena with a rough blow there.
อือหือ ลากคอขึ้นมาอีกครับ โอ้โห กูไม่น่าไปชี้มันเลยไม่งั้น มีจังหวะอาจ
Uh-oh.
reverse ได้ครับ บิดกลับ ดีดีที
Oh, not today. Neck is trapped. What a suplex.